สิงห์ใครสิงห์บ้างคะใครสิงห์แล้วฟังอยู่ตอนนี้นะคะ กดหัวใจให้หน่อย ส่งสติกเกอร์ก็ได้เป็นกำลังใจให้นิดหนึ่งเนาะ มาที่ชาวราศีสิงห์นะคะหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่17สิงหาคมถึงวันที่16กันยายนนะ17สิงหาคมถึงวันที่16กันยายนค่ะ งานประจำของชาวราศีสิงห์นะคะงานประจำกันก่อนเนาะงานประจำหืดนิดนึง หืดหน่อยแต่งานดีคืองานยากอะแต่มันดีเพราะอะไร มันกว่าจะทำเสร็จกว่าจะผ่านกว่าจะอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากแต่ดีมีโอกาสนะคะงานดีมีโอกาสเติบโตในสายงาน นะคะ ถ้ามีลูกน้องเจ้านายดีนะ งานดีของชาวราศีสิงห์นะคะแต่มีไพ่แบบค่อนข้างหืดนิดนึงไพ่แบบ มันยากอะแต่ว่ามันทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ้านายดีเจ้านายเอ็นดูแต่ระวังลูกน้องนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะระวังลูกน้องนิดนึงบางคนลูกน้องลาออกต้องหาคนทำงานแทนอะไรเงี้ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องเข้ามาสำหรับชาวราศีสิงห์นะ มาที่คนค้าคนขายกันบ้างค่ะค้าขายนะคะค้าขายซื้อง่ายขายคล่องชาวราศีสิงห์นะใครเกิดราศีสิงห์ค่ะซื้อง่ายขายคล่องนะคะขายในช่วงสัปดาห์นี้นะซื้อง่ายขายคล่อง ยอดปังลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่มีการบอกต่อประชาสัมพันธ์กันโดยที่เราไม่ได้ทำเขาเลยบางทีไม่ได้ทำโฆษณาแต่เป็นการบอกต่อนะคุณภาพ ของเราอ่ะ ให้กันและกันเองนะคะมันก็ถือเป็นการโฆษณาให้เรานั่นแหละ นะ ดีค่ะสัปดาห์นี้ถือว่ายอดดียอดปังนะค้าขายลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่อะไรเงี้ยค่ะสัปดาห์เรื่องการเงินกันบ้างค่ะการเงินนะสัปดาห์นี้การเงินเงินนิ่งเงียบแต่เขาเลยมีเก็บมีกินมีใช้นะเงินค่อนข้างนิ่งนะคะแต่ว่า มีเก็บมีกินมีใช้นะคะซื้อความสุขให้กับตัวเองได้ก็ถือไม่เดือดร้อนนะหลายๆราศีนะเรื่องการเงินการงานเขาดีจริงๆนะคะมาที่ความรักกันบ้างค่ะความรักคนมีคู่นะมีความสุข happy บอกเลยมีความสุข happy นะความรักนะมีความสุข happy ดีค่ะสมหวังความรักเขาเรียกความรักสดใสนะคะความรักสดใส happy นะสำหรับชาวราศีสิงห์นะมาที่คนมีคู่กันบ้างค่ะคนมีคู่นะ ความรักสดใสคนโสดโทษทีค่ะคนโสดจะพบรักผ่านสื่อออนไลน์ผ่านการแนะนำผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้ผ่านการแนะนำก็ได้ จะพบรักผ่านการแนะนำผ่านสื่อออนไลน์จะมีการส่งคุยไลน์กันก่อนคุยแชท inbox หรือมีการคุยผ่านก็ได้แอปพลิเคชันก็ได้หรือมีการโทรคุยยังไม่ได้เห็นหน้ากันก่อนก็ได้นะคะจะมีพบรักผ่านสื่อออนไลน์กันเกิดขึ้นนะมาที่สุขภาพกันบ้างค่ะสุขภาพของชาวราศีสิงห์นะคะระวังเรื่องปวดท้อง ปวดท้องแสบตา อยู่ประมาณนั้นนะคะ เล็กน้อยๆเนาะมาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงกันบ้างค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพระแก้วมรกตละกันนะคะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองลองตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านนะคะสวดมนต์ถึงท่านดูนะเป็นการเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ มาที่เลขมงคลเสริมดวงค่ะเลขมงคลเสริมดวงของชาวราศีสิงห์ก็จะมีเลข9ค่ะเลข8 9 8และ3ค่ะ